นี่ดีจังมีเซเว่น ข้ามถนนรถมาจาก ตัวเมือง ร้านนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาต้องเดินถือไปได้เดี๋ยวหาย จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่เซเว่นฮะ เคยแขวนไว้แล้วหายนี่ไอ้ขนมถ้วย อร่อยมาก แขวนทิ้งไม่ได้เลยคนเอาไปกิน ถ้วยอร่อยมากเลย มีกะทิสดแล้วฉ่ำมากเลย เหมือนร้านตลาดนางเลิ้งเลยอ่ะ กล่องละ25 บาทนะ กล่อง25เดินเล่นลมเย็นๆ ตรงนี้เป็นสามแยกนะครับรถ
ตั้งแต่แรก เออ
ปลาหมึก หมึกไข่ เดี๋ยวไม้ หมึกไข่เดี๋ยวไม้เดียวหน่อย นี่เป็นไข่ใช่ไหมฮะ
มีไข่จ้า
ไม้หนึ่งอ่ะอาจารย์อยู่ไหนฮะ อันนี้อะไรเป็นหนวดเหรอ
เป็นหนวดจ้า
ไม้ละ50 บาทแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าอันนี้20
อันนี้
เอ็น
อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร
อันนั้นเป็นเนื้อจ้าเนื้อหมึกจ้า
อันนี้คีบอันนี้เขาเรียก
อันนี้เอ็นจ้ะ
อันนี้จะกรึบๆนะโอเค
ใช่
10แค่นี้ครับ ร้านประจำเรานี่อร่อยมากเลย เป็น ร้อยเป็น160 ก็จะ ตรงนี้มีเซเว่นอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย ย่าง
มาแล้วดิ
ลมเย็นสบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ